มาพี่น้อง กินข้าวนำกัน เลิกงานเดิกมื้อนี้พี่น้อง เลิกงานมาได้หิวข้าว อาบน้ำอาบในเย็นๆ กินข้าวกินน้ำแล้วก็นอนนะพี่น้อง นี่พี่น้อง ปลานิลทอด น้ำพริก มะเขือดองมื้อวานนี่แหละครับ ครับ บักแตงโม พี่น้อง กินพอนอนหลับพี่น้อง มันหิว คันบ่กิน มันสินอนบ่หลับนะ เลยต้องกินข้าวก่อนค่อยนอน มาพี่น้องมา กินนำกัน ครับผม นี่แหละอาหาร คนเลิกงานเดิกก็กินส่ำนี้เนาะพี่น้อง